สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ วันนี้มาตรวจงานหน่อยทุกคน <laughs> พูดขำๆมาทุกคน บอกว่ามาตรวจงาน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเขาจะบอกนะ คนทำเหนื่อยแทบตายแล้วตัวเองบอกมาตรวจงานนะทุกคน <laughs> เอ้ย นี่นะคะ วันนี้ตาแถนนะมาเตรียมนานะคะ ไว้ปักดำ ก็ เขาเรียกอะไร นี่ มาตัดคันเทนานะทุกคน ให้มันเกลี้ยงนะ กล้าเราก็เริ่มยาวแล้ว แล้วก็เอา ต้นยอดเลียงมาปลูกไว้ด้วยนะ ด้านล่าง ปลูกด้วยกันกับต้นเงาะต้นอะไรอะ่ะ ก็มีล็อกของใครของมันอยู่ เนี่ยนะ ป้องกันอย่างดีทุกคนใส่หมวกกันน็อกนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราปักดำเนี่ยมันจะรกนะทุกคน ใส่หมวกกันน็อกกันนะ กันเศษนะคะ กิ่งไม้เนาะกระเด็นใส่หน้า เพราะมันอันตรายมากนะ ถ้าเราไม่ใช้ หมวกกันน็อกนะ พอจะตัดคันเทนาไว้เสร็จแล้วก็นู่นนะรอก้าเราพอดี ปลายเดือนเนาะก็ น่าจะพอปักดำ น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็รอฝนมาอีกทีด้วย แต่ถ้ามันไม่มีน้ำจริงๆ ถ้าก้าเราถึงขวบเราก็ต้องได้ขุดนะ ต้องได้ขุดอะไร <gasps> ขุดน้ำมาจากห้วยทราย เนี่ยเราก็ สงสัยจะต้องได้ดูดน้ำนะ ถ้ามันไม่มีจริงๆ แต่ถ้าก้าเรายังแข็งแรงก็นู่นรอฝนไปก่อน แต่ถ้าไม่แข็งแรงถ้าแบบก้าเราล่อแร่นะ เพราะว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเลยขวบนะ ขวบเดือนแล้วก้ามันจะเป็นไปลายต่าง มันก็หางมันก็จะเริ่มไหม้นะแต่เราใส่ข้าวนะข้าวเหนียวเม็ดยาวเนาะเราไม่ได้ใส่กขอถ้าเป็นกขอเนี่ยก็เริ่มนะ ถ้าใกล้ขวบแล้วมันก็เริ่มจะเป็นนะหางไหม้ลง มันก็จะตัดยากหน่อยเพราะว่าพื้นที่มันชันเนาะคันนาเราคันเทนาเราจะทำใหญ่หน่อย เพราะว่าเรานาเราเป็นนาขั้นบันได เนี่ยพ่อแทนก็จะปลูก เขาเรียกอะไรยอดคอนแคนนะไว้ด้วยนะ พอดีกัน น้ำเซาะ ตูต้นยางเราก็โอ้กำลังถอดยอดนะทุกคน นี่ พอดีอันนี้ พ่อแทนใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะ เราปลูกเขาเกือบ ได้เกือบเดือนเนาะ เราเห็นเขา กำลังจะแตกยอดก็เลย มาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะทุกคนนี่แหละ อยู่มันนอกคอกนาของเราก็ไม่มีเวลาพักหรอกคะทำงานทั้งปี นี่ปลูกยางดูแลหญ้ายางดูแลหญ้ามัน เนี่ยทุกคน ก็ปลูกมันแซมยางเนาะ เราก็จะไม่ทำให้พื้นที่ว่าง เนี่ยต้นพริกที่พ่อแทนปลูกนะคะกำลังงามเลยทุกคน น่าจะปลูกตรงนี้อีกเนาะ ปลูกห่างกันเกินไปมั้งนี่ นี่ทุกคน โอ้โห ต้นอะไรนะต้นสตอหรือเปล่านี่นะคะก็ต้นขนุนของพ่อแทนกำลังแตกนะคะ นี่ โอ้ปลูกสตอแซมตรงนี้ด้วยเฮ้ยต้นสตอไม่ใช่มันใหญ่ปะโทปะพ่อเอ้ยมาปลูกแซมตรงนี้ได้ไงเนี่ย เนี่ยต้นทุเรียนพ่อ ปลูกที่บ้านนะ2 ต้นเอาไว้จะได้ดูแลใกล้ๆอันนี้พ่อก็เอามาไว้ที่สวน ด้วย โอ้แต่มังคุดนี่ ไม่รอดแล้วนะทุกคน เราปลูกไม่ถูกวิธีหรือเปล่า นี่ โอ้พ่อแทนเอาปลูกแซมตรงนี้เหรอ ต้นเหลียง นี่ อันนี้เป็นมะม่วงอะไรนะ น้ำดอกไม้นะนี่ เริ่มแตกยอดแล้วทุกคน ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ ยอดเหลียงปลูกเรียบร้อย นี่ อันนี้ก็เป็นเงาะนะทุกคน นี่ ต้นเงาะงามกำลังงามเลย นี่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยต้นเงาะ ส่วน แถวนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่เนาะ ลิ้นจี่ พ่อน่าจะซื้อมาผิดแล้วนี่ลิ้นจี่ ให้เอาต้นที่มันเล็กกว่านี้มัน ดูนี่มัน ไม่โอเลยนะ มันแตกยอดไหมเนี่ย ดูมันกำลังจะตาย แต่ตอนเราซื้ออ่ะต้นมันไม่ค่อยสวยเลยเนาะ เนี่ยแต่ต้นเงาะนี่สวยทุกต้นเลยนะ ต้นเงาะนี่สวยทุกต้นเลย แสดงว่าพื้นที่แถวเราในเงาะน่าจะปลูกง่ายกว่า หลายอย่างอยู่เนาะ นี่นะทุกคน แต่ละต้นงามมากเงาะเนี่ย อันนี้เป็นเงาะที่ไอ พี่มีนาส่งมาให้นะทุกคน กำลังแตกยอดดีเลยทุกคน อันนี้ขานะ แต่ค่อยปลูกลึกไปไหมนี่เนาะถ้าปลูกลึกแล้วหน่อมันจะไม่ค่อยแตกเนาะ นี่ขาเรา ลองแตกหน่อเยอะเลย นี่ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราปุ๋ยคอกมาใส่เนาะ นี่นะคะมาดูอีกทีตื่นตามากเลยนะทุกคน ยาวมากเลย เนี่ย โอ้ตอนเล็กๆนี่คิดว่า จะไม่โอเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ดูแล้ว โอ้โหนี่ เขียวเลยทุกคน ก็จะมีบางจุดที่ปุ๋ยไม่ทั่วถึงหน่อยนะ แต่ก็โอเค งามงามงาม ยาวมากแล้วทุกคน เนี่ยอาทิตย์หน้าก็พอดีเลย ก็จะยาวกว่านี้ แต่ตรงนั้นถ้าจะหว่านปุ๋ยใส่อีกก็ กลัวมันเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวมันจะ ไอ้นั่นเนาะพอดีละ ไม่ยาวเท่าไหร่ก็ ดีกว่ามันบอบ ดีกว่ามันอ่อนเกินไปเนาะ พอดีเลยอันนี้ใส่ปุ๋ย ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะเขียวไวมากเลย เนี่ย แอดเอายูเรียมาใส่ พออยู่พ่อเอ้ยเยอะเลยเนี่ย ไม่ได้น้อยนะนี่ ที่แรกกังวลกลัวกล้าจะไม่พอนานะทุกคน เนี่ยม่วงแอปเปิลก็ โอ้จะสุกแล้วนะเนี่ย เนี่ยจะสุกคาต้นแล้ว แอปเปิลของเรา เนี่ยลูกใหญ่มากนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะคะ